นานมาแล้ว ณ แคว้นพายัพไพรี มีพระธิดาองค์หนึ่ง พระนามว่ามาลีวัน ทรงสิริโฉมงดงามเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแคว้น วันหนึ่งเกิดเรื่องแปลกประหลาด เมื่อพระธิดามาลีวันทรงพระครรภ์ขึ้นมาอย่างกระทันหัน โดยที่พระองค์เองก็ไม่ทรงทราบเลยว่าทรงครรภ์กับผู้ใด ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่ววัง สร้างความตกใจและไม่พอใจแก่พระเจ้าอยู่หัว และพระมเหสีเป็นอย่างยิ่ง พวกข้าราชบริพารต่างซุบซิบนินทาถึงความไม่เหมาะสมของพระธิดา ท้ายที่สุดเมื่อถึงกำหนดประสูติแทนที่จะเป็นทารก พระธิดากลับประสูติไข่ฟองหนึ่งออกมา ด้วยความอับอายและกริ้วจัด พระเจ้าอยู่หัวจึงมีรับสั่งให้ขับไล่พระธิดามาลีวันออกจากวังไปเสีย พร้อมกับไข่ประหลาดฟองนั้น พระธิดามาลีวันจำต้องแบกรับความเศร้าโศกและอับอาย ออกจากวังหลวงไปอย่างเดียวดาย ไม่มีที่พึ่งพิงใดๆ พระธิดามาลีวันเดินเตร็ดเตร่เข้าสู่ป่าลึกอย่างไร้จุดหมาย พระองค์เดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอ่อนล้าและหมดแรง ก็ได้พบกับบ้านเล็กๆกลางป่าหลังหนึ่ง เป็นบ้านของหญิงชราใจดีนามว่ายายสา ยายสาเห็นพระธิดาในสภาพอิดโรย ก็เกิดความสงสาร จึงชวนให้พระธิดาพักอาศัยอยู่ด้วยกัน พระธิดามาลีวันเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ยายสาฟัง ยายสาก็เข้าใจและให้กำลังใจ พระธิดาจึงตัดสินใจอยู่กับยายสา ช่วยงานบ้านและออกไปหาของป่ามายังชีพ ไข่ฟองนั้นพระธิดาก็ยังคงเก็บรักษาไว้อย่างดี ด้วยความหวังอันริบหรี่ ว่าสักวันหนึ่ง ปริศนาของมันจะคลี่คลาย วันเวลาผ่านไป ทุกเช้าที่พระธิดามาลีวันออกไปหาของป่า ยายสาก็จะดูแลไข่ฟองนั้นไว้ เมื่อพระธิดากลับมา ยายสาก็จะเล่าให้ฟังว่า ไข่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จนวันหนึ่ง ขณะที่พระธิดาไม่อยู่ ยายสาก็นั่งเฝ้าไข่อยู่เช่นเคย ทันใดนั้น ไข่ก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างแรง และค่อยๆกระเทาะออก ยายสาสุดแสนตกใจเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในไข่ แทนที่จะเป็นสัตว์ประหลาดอย่างที่คาดไว้ สิ่งที่ออกมาคือเด็กชายตัวน้อย ผิวพรรณผ่องใส รูปงามน่าเอ็นดูเหลือเกิน ยายสริตโอบอุ้มเด็กน้อยด้วยความรัก และรอคอยให้พระธิดามาลีวันกลับมา เมื่อพระธิดามาลีวันกลับมาและได้เห็นโอรสน้อย ก็ทรงดีใจจนน้ำตาไหล พระองค์กอดลูกน้อยด้วยความรักอันเปี่ยมล้น และตั้งชื่อให้ว่าเจ้าชายมาลา นับตั้งแต่นั้นมาชีวิตของพระธิดามาลีวันและยายสา ก็เต็มไปด้วยความสุข เจ้าชายมาลาเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง เฉลียวฉลาด และเป็นที่รักของทุกคนในป่า ความสุขที่แท้จริงของพระธิดามาลีวันไม่ได้อยู่ในวังหลวง แต่เป็นการได้อยู่กับลูกน้อยและยายสาผู้ใจดีในป่าแห่งนี้ต่างหาก
หลายปีผ่านไป เจ้าชายมาลาเติบโตขึ้นเป็นเด็กชายผู้เฉลียวฉลาดและจิตใจดี เขาไม่เหมือนเด็กคนอื่นๆในวัยเดียวกัน เพราะเจ้าชายมาลามีพรสวรรค์พิเศษ นั่นคือความสามารถในการพูดคุยกับสัตว์ป่าได้ราวกับเป็นเพื่อนสนิทกัน เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเจ้าชายมาลายังเด็กมาก วันหนึ่งขณะที่กำลังเล่นอยู่ในป่าใกล้กระท่อมของยายสา เขาก็ได้ยินเสียงร้องของนกกระจอกตัวหนึ่งที่ตกลงมาจากรัง เจ้าชายมาลาเข้าไปช่วยเหลือนกน้อยตัวนั้นอย่างอ่อนโยน และด้วยความไร้เดียงสา เขาก็พูดปลอบประโลมมันออกมาว่า ไม่ต้องกลัวนะ เจ้าจะปลอดภัย น่าอัศจรรย์ที่นกน้อยตัวนั้นก็จ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เข้าใจ แล้วเริ่มส่งเสียงเจื้อแจ้ว ราวกับกำลังตอบคำถาม ตั้งแต่นั้นมา เจ้าชายมาลาก็เริ่มสังเกตว่า เขาสามารถเข้าใจภาษาของสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องของนก เสียงขู่ของเสือ หรือเสียงกระซิบของลมที่พัดผ่านใบไม้ สัตว์ป่าทั้งหลายก็ต่างรู้สึกไว้วางใจและรักเจ้าชายมาลา พวกมันมักจะเข้ามาเล่นด้วย แบ่งปันเรื่องราวในป่าให้ฟัง และบางครั้งก็ช่วยเหลือเจ้าชายมาลาในการหาของป่าหรือนำทางในยามที่เขาหลงทาง ชีวิตในป่ากับผองเพื่อนสัตว์ ด้วยพรสวรรค์นี้ เจ้าชายมาลาจึงกลายเป็นที่รักของสรรพสัตว์ในป่า เขาเรียนรู้มากมายจากเพื่อนสัตว์ ทั้งสมุนไพร วิถีชีวิตของสัตว์ป่า และความลับของธรรมชาติ ป่าแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนโรงเรียนและบ้านหลังใหญ่ของเจ้าชายมาลาไปโดยปริยาย วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าชายมาลากำลังนั่งอยู่ริมลำธารพร้อมกับฝูงกวาง เขาได้ยินเสียงสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาอย่างร้อนรน มันส่งเสียงหอบกระเส่าและเล่าให้ฟังว่ากลุ่มนายพรานจากนอกป่าได้รุกล้ำเข้ามาในเขตป่าลึก และกำลังจับสัตว์ไปเป็นจำนวนมาก สัตว์ป่าต่างหวาดกลัวและกำลังหาทางหนี
เมื่อเจ้าชายมาลาได้ยินข่าวเรื่องนายพราน เขารีบกลับไปหากลุ่มเพื่อนสนิทที่สุดในป่า นั่นคือฝูงหมาป่า ฝูงหมาป่าเหล่านี้เป็นผู้พิทักษ์ป่าที่ดุดันและฉลาด พวกมันเคารพเจ้าชายมาลาเป็นอย่างมาก เพราะความสามารถในการสื่อสารและจิตใจที่รักป่าของเขา เพื่อนเอ๋ย เจ้าชายมาลาพูดกับจ่าฝูงหมาป่า นายพรานชั่วกำลังทำลายบ้านของเรา เราต้องหยุดพวกเขา จ่าฝูงหมาป่าฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะตอบกลับด้วยเสียงคำรามต่ำๆ พวกมันจะไม่รอดพ้นไปจากการลงโทษหรอก เจ้าชายมาลา เราจะทำตามที่ท่านสั่ง เจ้าชายมาลาอธิบายแผนการที่เขาคิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว โดยอาศัยความรู้เรื่องเส้นทางในป่าและพฤติกรรมของสัตว์ นายพรานกลุ่มนี้มีปืนและกับดัก แต่พวกเขาไม่รู้จักป่าลึกเท่าพวกสัตว์ป่า เจ้าชายมาลาและฝูงหมาป่าจะใช้ความได้เปรียบนี้ การเผชิญหน้าในยามค่ำคืน เมื่อความมืดมาเยือน เจ้าชายมาลาและฝูงหมาป่าก็เริ่มปฏิบัติการ พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ ราวกับเงาในราตรี นายพรานกลุ่มนั้นกำลังตั้งค่ายพักแรมอยู่ริมลำธาร พวกเขากำลังฉลองกับการล่าสัตว์ที่ได้มาอย่างภาคภูมิใจ ไม่รู้เลยว่าอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามา ทันใดนั้น เสียงเห่าของฝูงหมาป่าก็ดังขึ้นก้องป่า เสียงนั้นดุดันและน่าสะพรึงกลัว ทำให้พวกนายพรานสะดุ้งตกใจ พวกมันคว้าปืนขึ้นมาเตรียมพร้อม แต่ยังไม่ทันตั้งตัว ฝูงหมาป่าก็เริ่มโจมตี พวกหมาป่าไม่ได้พุ่งเข้าใส่โดยตรง แต่ใช้วิธีไล่ตอนและสร้างความสับสน พวกมันวิ่งวนรอบค่าย ขู่คำรามเสียงดัง ทำให้ไฟที่ก่อไว้ดับลงบางส่วน นายพรานมองไม่เห็นอะไรในความมืดที่แทบจะสนิท ในความมืดมิด เสียงปืนดังขึ้นอย่างสเปะสปะ แต่ก็ไม่โดนหมาป่าที่ว่องไว เจ้าชายมาลาซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่ คอยส่งเสียงนำทางและกระตุ้นเตือนพวกหมาป่าด้วยภาษาของพวกมัน หมาป่าตัวหนึ่งกระโดดขวางทางหนีของนายพรานอีกคน ขณะที่อีกตัวก็ขู่ใส่นายพรานที่กำลังจะจุดไฟ นายพรานเริ่มหวาดกลัวอย่างมาก พวกเขามองไม่เห็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริง เห็นเพียงดวงตาเป็นประกายในความมืด และเงาตะคุ่มที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ด้วยความกลัวตาย นายพรานคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นว่า หนีเถอะ ที่นี่มีปีศาจ และคนอื่นๆก็รีบวิ่งหนีตามกันไปอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งสัมภาระและสัตว์ที่จับมาได้ไว้เบื้องหลัง ในที่สุด พวกนายพรานก็หนีออกจากป่าไปอย่างไม่คิดชีวิต ไม่กล้าหันกลับมามอง เจ้าชายมาลาและฝูงหมาป่า มองดูพวกมันจากไปอย่างผู้ชนะ ป่ากลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง สัตว์ป่าที่ซ่อนตัวอยู่ก็ค่อยๆออกมาจากที่ซ่อน พวกมันส่งเสียงขอบคุณเจ้าชายมาลาและฝูงหมาป่า ความกล้าหาญและความฉลาดของเจ้าชายมาลาได้ปกป้องบ้านของพวกเขาไว้ได้สำเร็จ
หลังจากเหตุการณ์ขับไล่นายพราน เจ้าชายมาลาและพระธิดามาลีวันใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในป่าต่อไป ทุกวันเจ้าชายมาลาก็จะออกไปสำรวจป่าและพูดคุยกับเพื่อนสัตว์ พวกเขายังคงเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เจ้าชายมาลาฟัง หนึ่งในเรื่องที่สัตว์หลายตัวพูดถึงคือการหายไปของโขลงช้างในป่าลึก พวกมันบอกว่ามีช้างหลายเชือกถูกล่าไป และงาช้างของพวกมันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เจ้าชายมาลารู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจเดินทางลึกเข้าไปในป่า เพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ พร้อมด้วยฝูงหมาป่าคู่ใจ ระหว่างทาง พวกเขาได้พบกับร่องรอยการล่าสัตว์ขนาดใหญ่ และรอยเท้าของมนุษย์จำนวนมากที่มุ่งหน้าออกจากป่า เจ้าชายมาลาและหมาป่าสะกดรอยตามไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเขามาถึงชายป่า และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้เจ้าชายมาลาต้องตกตะลึง เบื้องหน้าของพวกเขาคือ ค่ายทหารขนาดใหญ่ มีทหารจำนวนมากกำลังขนย้ายอะไรบางอย่าง และเมื่อเจ้าชายมาลาเพ่งมอง เขาก็เห็นว่านั่นคือ งาช้างจำนวนมหาศาล ทหารเหล่านั้นไม่ได้ดูเหมือนนายพรานทั่วไป แต่มีเครื่องแบบและสัญลักษณ์ของราชสำนักพายัพไพรี ซึ่งเป็นแคว้นที่แม่ของเขาเคยถูกขับไล่ออกมา แผนการชั่วร้ายของราชสำนัก เจ้าชายมาลาแอบเข้าไปใกล้ขึ้น เพื่อฟังสิ่งที่ทหารเหล่านั้นพูดคุยกัน และสิ่งที่ได้ยินก็ทำให้หัวใจของเขาเย็นวาบ รีบขนงาช้างพวกนี้ไปถวายพระเจ้าอยู่หัวเถอะ ทหารนายหนึ่งสั่งการ พระองค์ทรงพอพระทัยกับงาช้างที่หายากเหล่านี้มาก จะได้นำไปทำเครื่องประดับและอาวุธสำหรับกองทัพ ได้ข่าวว่าป่าแห่งนี้มีช้างงางามเยอะแยะ เราคงต้องมาล่าอีกบ่อยๆแล้ว ทหารอีกคนเสริม เจ้าชายมาลาได้รู้ความจริงอันน่าตกใจว่า นายพรานที่เขากับฝูงหมาป่าขับไล่ไปนั้น แท้จริงแล้วคือทหารของพระเจ้าอยู่หัว ที่เข้ามาในป่าเพื่อล่าช้าง และนำงาไปถวายแด่กษัตริย์ ผู้เป็นปู่ของตนเอง ความโกรธและความเจ็บปวดพุ่งพล่านในใจของเจ้าชายมาลา ไม่เพียงแต่ทหารเหล่านั้นจะทำร้ายสัตว์ป่าอันเป็นที่รักของเขาเท่านั้น ยังเป็นคนจากราชสำนักที่เคยขับไล่แม่ของเขาให้ออกมาจากวังอีกด้วย เมื่อความจริงเรื่องการล่าช้างและราชสำนักถูกเปิดเผย หัวใจของเจ้าชายมาลาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เขาไม่อาจนิ่งดูดาย ให้ป่าอันเป็นที่รักและสัตว์น้อยใหญ่ต้องตกเป็นเหยื่อของความละโมบอีกต่อไป แต่จะบุกไปเผชิญหน้ากับอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่หัวโดยลำพัง ก็คงเป็นไปไม่ได้ เจ้าชายมาลากลับมาที่กระท่อมกลางป่า และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระธิดามาลีวันและยายสาฟัง ทั้งสองต่างตกใจและเสียใจกับการกระทำของราชสำนัก พระธิดามาลีวันเองก็รู้สึกเจ็บปวดกับการที่อดีตครอบครัวของพระองค์กระทำการอันโหดร้ายเช่นนี้ เราจะต้องทำอะไรบางอย่าง เจ้าชายมาลาประกาศด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราต้องหยุดพวกเขาและปกป้องป่าของเรา เขาคิดแผนการอย่างรอบคอบ โดยจะใช้ความสามารถในการสื่อสารกับสัตว์ป่าให้เป็นประโยชน์สูงสุด เขาต้องการสร้างความตระหนกและเปิดโปงการกระทำอันชั่วร้ายของราชสำนักต่อหน้าผู้คน เพื่อให้พวกเขาได้เห็นความจริง และหยุดการทำลายล้างนี้ การเดินทางสู่พระราชวัง ในรุ่งอรุณของวันรุ่งขึ้น เจ้าชายมาลาออกเดินทางสู่พระราชวัง โดยมีฝูงหมาป่าผู้ภักดีติดตามไปเป็นองครักษ์ส่วนตัว และยังมีฝูงนกที่บินอยู่เหนือท้องฟ้าคอยส่งข่าวสารและสำรวจเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีสัตว์ป่าอีกมากมายที่ซุ่มซ่อนอยู่ตามแนวป่า คอยให้ความช่วยเหลือเมื่อถูกร้องขอ การเดินทางสู่พระราชวังนั้นกินเวลาหลายวัน เจ้าชายมาลาและสัตว์ป่าคู่ใจ ต้องหลบเลี่ยงการตรวจจับจากทหารยามตามเส้นทางที่ทอดยาวจากป่าสู่ตัวเมือง พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ และใช้ความรู้เรื่องภูมิประเทศของป่าให้เกิดประโยชน์ ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงกำแพงพระราชวังอันสูงตระหง่าน ความยิ่งใหญ่ของวังหลวงทำให้เจ้าชายมาลารู้สึกถึงอำนาจที่เคยทำให้มารดาของพระองค์ต้องทุกข์ทรมาน แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ การบุกเข้าไปใจกลางอำนาจ เมื่อยามราตรีมาเยือน และทหารยามเริ่มอ่อนกำลัง เจ้าชายมาลาให้สัญญาณแก่ฝูงหมาป่า พวกมันเริ่มส่งเสียงหอนกึกก้องกัมปนาน สร้างความตื่นตระหนกให้แก่ทหารยามที่เฝ้าประตูวัง ขณะที่ทหารกำลังชุลมุนกับเสียงหอนที่น่าขนลุก เจ้าชายมาลาก็ฉวยโอกาสปีนกำแพงวังเข้าไปอย่างคล่องแคล่วว่องไว โดยมีนกฮูกตัวหนึ่งคอยบินนำทางเงียบๆ เขาลอบเข้าไปในเขตพระราชฐานชั้นใน มุ่งหน้าไปอย่างท้องพระโรงอันเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัว เจ้าชายมาลาไม่เคยเห็นวังหลวงมาก่อน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความรู้สึกถึงความอยุติธรรมที่กดดันอยู่ในใจ ทำให้เขากล้าหาญที่จะก้าวไปข้างหน้า ในที่สุด เขาก็มาถึงหน้าท้องพระโรงอันโออาโออา ประตูบานใหญ่ปิดสนิท แต่เจ้าชายมาลาก็สามารถแอบซุ่มดูสถานการณ์ภายในได้ เขารอจังหวะที่เหมาะสมที่สุด เพื่อจะเปิดเผยความจริงและทวงคืนความยุติธรรมให้แก่ป่าและมารดาของเขา
ในยามดึกสงัด แสงจันทร์สาดส่องผ่านช่องหน้าต่างเข้ามาในท้องพระโรงอันกว้างใหญ่ เจ้าชายมาลาแอบซุ่มอยู่หลังเสาต้นหนึ่ง มองดูความเคลื่อนไหวภายใน ทหารยามที่เฝ้าอยู่เริ่มง่วงงุนและเผลอหลับไปในบางช่วง ทันใดนั้น ประตูใหญ่ของท้องพระโรงก็เปิดออก ชายชราผู้หนึ่งก้าวเข้ามาอย่างสง่างาม เขาสวมชุดคลุมไหมอย่างดี มีมงกุฎประดับเพชรอยู่บนศีรษะ เจ้าชายมาลารู้ทันทีว่า นี่คือพระเจ้าอยู่หัว ผู้ปกครองแคว้นพยัพไพรี ปู่แท้ๆของเขา พระเจ้าอยู่หัวดูเหนื่อยล้า พระองค์ประทับลงบนบัลลังก์ก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่นานนัก ชายอีกคนก็เดินเข้ามา ชายผู้นี้มีใบหน้าเจ้าเล่ห์ ดวงตาเป็นประกายวาววับ เจ้าชายมาลารู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากล ชายผู้นั้นคืออำมาตย์มหาปราบ อัครมหาเสนาบดีของพระเจ้าอยู่หัว ความจริงจากคำสนทนา เจ้าชายมาลาตั้งใจฟังทุกถ้อยคำที่ทั้งสองสนทนากัน และสิ่งที่ได้ยินก็ทำให้เขาต้องตกตะลึง ฝ่าบาททรงดูไม่สบายพระทัยเลยพะยะค่ะ อำมาตย์มหาปราบกล่าวด้วยน้ำเสียงประจบสอพลอ พระเจ้าอยู่หัวถอนหายใจอีกครั้ง จะให้สบายใจได้อย่างไรเล่า อำมาตย์มหาปราบ งาช้างที่เราได้มานั้นมากมายนัก แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของสัตว์บริสุทธิ์ ข้าได้ยินเสียงร้องของพวกมันดังแว่วในหูตลอดเวลา อำมาตย์มหาปราบยิ้มเจ้าเล่ห์ เป็นหน้าที่ของข้าพระองค์เองพะยะค่ะ ที่ต้องสรรหาสิ่งล้ำค่ามาถวายพระองค์ เพื่อให้แคว้นพยัพไพรี มีอำนาจเกรียงไกร มีอาวุธที่แข็งแกร่ง ไม่มีใครกล้าต่อกร แต่การทำลายป่าและชีวิตสัตว์ป่าเช่นนี้มันเกินไปแล้ว ข้าไม่สบายใจเลยจริงๆ พระเจ้าอยู่หัวตรัสด้วยน้ำเสียงกังวล ข้าไม่ต้องการงาช้างมากมายขนาดนั้นตั้งแต่แรกแล้ว อำมาตย์มหาปราบรีบแย้งทันที แต่ข้าพระองค์เห็นว่าจำเป็นพะยะค่ะ เพื่อความมั่นคงของราชบัลลังก์ เพื่อป้องกันมิให้แคว้นอื่นรุกราน และเพื่อแสดงแสนยานุภาพของพระองค์ เจ้าชายมาลาได้ยินดังนั้นก็เข้าใจทันที ที่แท้แล้วพระเจ้าอยู่หัวมิได้ต้องการงาช้างมากมาย และมิได้เป็นคนสั่งให้ล่าช้างอย่างโหดร้ายอำมหิต แต่เป็นแผนการของอำมาตย์มหาปราบผู้ละโมบที่ใช้พระนามของพระเจ้าอยู่หัวบังหน้าเพื่อผลประโยชน์บางอย่างของตนเอง
เจ้าชายมาลาไม่อาจทนฟังความชั่วร้ายของอำมาตย์มหาปราบได้อีกต่อไป เขาตัดสินใจเผยตัวออกมาจากเงามืด เสียงฝีเท้าที่ก้าวเข้าสู่ท้องพระโรงท่ามกลางความเงียบงันทำให้พระเจ้าอยู่หัวและอำมาตย์มหาปราบหันขวับมามอง หยุดเดี๋ยวนี้อำมาตย์มหาปราบ เจ้าชายมาลาเปล่งเสียงกึกก้อง แม้จะยังเป็นเด็กหนุ่ม แต่แววตาของเขากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและอำนาจ อำมาตย์มหาปราบตกใจจนหน้าถอดสี เจ้าเป็นใคร บุกรุกวังหลวงได้อย่างไร เขาพยายามชักดาบออกมา แต่สายตาของเจ้าชายมาลาจ้องมองตรงไปยังงาช้างที่ถูกเก็บไว้ในห้องด้านข้าง ข้ารู้ความจริงทั้งหมด เจ้าชายมาลาเอ่ย ท่านไม่ได้ล่าช้างเพื่อถวายพระเจ้าอยู่หัว แต่ท่านกำลังรวบรวมงาช้างเหล่านั้นไปแลกกับการสนับสนุนจากเจ้าเมืองแคว้นนาคราช เพื่อยึดอำนาจจากพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวทรงตกตะลึงกับคำกล่าวของเจ้าชายมาลา พระองค์ทรงมองอำมาตย์มหาปราบด้วยความเคลือบแคลงสงสัย ส่วนอำมาตย์มหาปราบก็หน้าซีดเผือด เขาไม่คิดว่าจะมีใครรู้ความลับอันดำมืดนี้ การสารภาพและพยานหลักฐาน เหลวไหล เจ้าเป็นใครกันแน่ ถึงกล้ากล่าวหาข้า อำมาตย์มหาปราบตะโกนปฏิเสธเสียงดัง ข้าคือเจ้าชายมาลา โอรสของพระธิดามาลีวัน ผู้ที่ท่านเคยขับไล่ออกจากวังอย่างไม่เป็นธรรม เจ้าชายมาลาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ทำให้พระเจ้าอยู่หัวยิ่งตกใจหนักขึ้นไปอีก และข้าไม่ได้มาตัวเปล่า เจ้าชายมาลาเอ่ย พลางผิวปากเรียกฝูงนกที่ซุ่มอยู่บนหลังคา พวกมันบินเข้ามาในท้องพระโรง ส่งเสียงร้องเจื้อยแจ้ว ราวกับกำลังเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟัง เจ้าชายมาลาหันไปทางพระเจ้าอยู่หัว ฝ่าบาท สิ่งที่นกเหล่านี้บอกข้าคือ อำมาตย์มหาปราบได้แอบติดต่อกับเจ้าเมืองแคว้นนาคราชมานานแล้ว และได้สัญญากับเจ้าเมืองผู้นั้นว่า จะมอบงาช้างจำนวนมหาศาล เพื่อแลกกับการสนับสนุนทางการทหารในการโค่นล้มพระองค์ พระเจ้าอยู่หัวทรงรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางใจ พระองค์ไม่เคยคิดมาก่อนว่า คนที่ไว้พระทัยที่สุดจะคิดคดทรยศถึงเพียงนี้ อำมาตย์มหาปราบเห็นท่าไม่ดีจึงพยายามจะหนี แต่ทันใดนั้น หมาป่าตัวหนึ่งก็พุ่งเข้ามาขวางทางไว้ มันส่งเสียงคำรามขู่กรรโชกจนอำมาตย์มหาปราบต้องหยุดชะงัก นอกจากนี้ท่านยังได้ใช้ชื่อของฝ่าบาทออกคำสั่งให้นายพรานของท่าน ออกไปล่าช้างและสัตว์อื่นๆในป่า ทำให้ป่าของเราถูกทำลาย สัตว์ป่าต้องล้มตายเป็นจำนวนมาก เจ้าชายมาลาเสริม น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธ ความยุติธรรมคืนสู่ราชบัลลังก์ พระเจ้าอยู่หัวทรงลุกขึ้นจากบัลลังก์ พระพักตร์เต็มไปด้วยความโกรธแค้น อำมาตย์มหาปราบ เจ้ากล้าทำถึงเพียงนี้เชียวหรือ ทหารยามได้ยินเสียงดังเข้ามาสมทบ และเมื่อพวกเขาเห็นเจ้าชายมาลาพร้อมกับหมาป่า และได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ต่างก็รู้สึกช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น อำมาตย์มหาปราบไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป เขาพยายามต่อสู้ขัดขืน แต่ก็ถูกทหารเข้าจับกุมตัวไว้ได้ในที่สุด พระเจ้าอยู่หัวทรงทรุดลงบนบัลลังก์ด้วยความเสียพระทัย และรู้สึกผิดอย่างสุดซึ้ง พระองค์มองเจ้าชายมาลาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผสมปนเป ทั้งแปลกใจ ความรู้สึกผิด และความภาคภูมิใจ หลาน หลาน คือหลานของข้า จริงๆ หรือนี่ และเจ้า เจ้าได้ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ด้วย
ข่าวคราวการเปิดโปงแผนชั่วของอำมาตย์มหาปราบ และการปรากฏตัวของเจ้าชายมาลา แพร่สะพัดไปทั่วราชสำนักอย่างรวดเร็ว พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบัญชาให้นำตัวพระธิดามาลิวันกลับคืนสู่พระราชวังทันที ไม่กี่วันต่อมา รถพระที่นั่งก็มาจอดเทียบหน้ากระท่อมกลางป่า พระธิดามาลีวันยืนอยู่เคียงข้างยายสาและเจ้าชายมาลา เมื่อเห็นข้าราชบริพารมากมายที่มาต้อนรับ พระธิดารู้สึกถึงความกังวลเล็กน้อย แต่เมื่อสายตาประสานกับเจ้าชายมาลา ผู้เป็นความเข้มแข็งของพระองค์ ความกังวลนั้นก็มลายหายไป เมื่อพระธิดามาลีวันก้าวเข้าสู่ท้องพระโรงอีกครั้ง หัวใจของพระองค์ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งคิดถึง ความเศร้า และความหวัง พระเจ้าอยู่หัวทรงรีบเสด็จลงจากบัลลังก์มาโอบกอดพระธิดาด้วยความรักและความสำนึกผิด ลูกพ่อ พ่อขอโทษ พ่อผิดเองที่เชื่อคนผิด ทำให้ลูกต้องทุกข์ระทมมานานแสนนาน พระธิดามาลิวันกอดตอบพระบิดา น้ำตาแห่งความสุขและความโล่งใจไหลริน นี่คือช่วงเวลาที่พระองค์รอคอยมาตลอดหลายปี การเปิดใจและการให้อภัย หลังจากนั้น พระเจ้าอยู่หัวทรงจัดการลงโทษอำมาตย์มหาปราบอย่างเด็ดขาด และประกาศต่อหน้าข้าราชบริพารทุกคนถึงความผิดพลาดของพระองค์เอง และความกล้าหาญของเจ้าชายมาลาที่ได้เปิดโปงความจริง และทรงเล่าเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่การประสูติของเจ้าชายมาลาจากไข่ การดูแลของยายสา ไปจนถึงพรสวรรค์ในการสื่อสารกับสัตว์ป่า ทุกคนต่างประหลาดใจและชื่นชมในตัวเจ้าชายมาลาเป็นอย่างมาก พระเจ้าอยู่หัวทรงแต่งตั้งเจ้าชายมาลา ให้เป็นองค์รัชทายาทผู้ที่จะสืบทอดราชบัลลังก์ต่อไปในอนาคต และทรงมอบตำแหน่งอันทรงเกียรติให้แก่ยายสา เพื่อตอบแทนคุณความดีที่ได้ดูแลพระธิดาและเจ้าชายมาลามาตลอด พระธิดามาลีวันกลับมาประทับในวังหลวงอย่างสมเกียรติอีกครั้ง พระองค์ทรงอภัยให้พระเจ้าอยู่หัวด้วยใจจริง พระทรงเห็นถึงความสำนึกผิดและความรักที่พระบิดามีให้ ความสุขที่ยั่งยืน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ราชสำนักพายัพไพรี ก็กลับคืนสู่ความสงบสุขและความยุติธรรม พระเจ้าอยู่หัวทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความเมตตามากขึ้น โดยมีเจ้าชายมาลาคอยถวายคำแนะนำเรื่องการดูแลป่าและสัตว์ป่า ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าชายมาลาเชี่ยวชาญ เจ้าชายมาลาเติบโตขึ้น เป็นกษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยความปัญญาและความเมตตา พระองค์ทรงสร้างกฎหมายคุ้มครองป่าและสัตว์ป่า ทำให้ป่าแห่งนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ความสามารถในการสื่อสารกับสัตว์ป่าของพระองค์ กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วแคว้น พระธิดามาลิวัน พระแม่ของเจ้าชายมาลา ทรงมีความสุขกับชีวิตที่ได้อยู่พร้อมแน่พร้อมตากับครอบครัว และได้เห็นลูกชายผู้เป็นที่รักเจริญรุ่งเรือง ยายสาเองก็มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ในวังหลวง ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ทุกคนในแคว้นพายัพไพรี ต่างอยู่อย่างมีความสุขสงบ ปราศจากความขัดแย้ง ความโลภ และความอยุติธรรม ราชสำนักที่เคยเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาและแผนร้าย ได้กลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และความเมตตาอย่างแท้จริง เรื่องราวของพระธิดามาลิวัน และเจ้าชายมาลา จบลงด้วยความสุขที่ยั่งยืน